สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากลับมากับการ reaction อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ reaction นานมาก มี ทรงผมใหม่ที่ไม่ได้ทำสีมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ นั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction Studio Choom นะคะ ก็อันนี้ไม่ได้มา react แบบ SM ใดๆ aespa อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าจะมา react แบบว่า ผู้ชายใหม่ของเรา ที่ชอบของเราเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้มีแค่ฉันที่ชอบ มีเพื่อนฉันชอบ และเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็บอกว่าเรา ก็คือเท้าความสั้นๆก็คือ เราดู Boy Planet ค่ะ เราจะบอกว่าเราไม่รอดจากรายการนี้ ก็คือดู Boy Planet ใช่ไหม แล้วก็ ดูไปเรื่อยๆแบบในคัท YouTube แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบตัดภาพมาที่คนหล่อแล้วเรากับเพื่อนก็แบบ คนนั้นคือใคร ทำไมคนนั้นหล่อ คนนั้นก็คือผู้ชายที่ชื่อคิมจีอุงค่ะ แล้วก็เหมือนภารกิจแรกก็จะเป็นภารกิจที่แบบว่าเป็นเพลง K-pop ใช่ไหมเป็นสองวงมาแข่งกัน แล้วทีมเขาอะร้องเพลง Backdoor อ๋อลืมบอกจีอุงเป็นคนเลือกคนเข้าทีมด้วยเพราะว่าเป็นที่สองของ กลุ่ม K นะคะ เป็น leader ด้วยนะคะ เป็น leader ที่ดีมาก หล่อมาก แบบ มึงกูไม่เคยไปเจอผู้ชายที่หล่อขนาดนี้มาก่อน นั่นแหละค่ะ เราก็ง่ายๆคือมาเรียกผู้ชายนั่นแหละ <laughs> เขาทำ stage Backdoor เพลงของ Stray Kids เนาะ แล้วเขาก็ได้ที่หนึ่ง คือตัวเขาได้โหวตเยอะที่สุด แล้วก็ในทีมได้โหวตให้ไปขึ้น M Countdown แล้วก็ได้ benefit คือการไปออก Studio Choom นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา reaction กัน คือกูกลัวตัวเองตายมากเลยอะตอนเนี้ย ก็เลยมา react ก่อน จะได้รู้ว่าช่วงที่คลั่งผู้ชายเนี่ยเป็นยังไง <laughs> นะ ไม่พออะเขิน แป๊บนึงดีก่อน กูเขินมากอะมึง กูเขินผู้ชายคนนี้มากๆนะคะ โอ้ยุนจงอู โอ้ยหล่อ โอ้ยแทเลก็หล่อ น้องยูจิน เอ้ยดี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  ไอ้เหี้ยหล่อ ตกใจเพราะว่าหล่อ มาก แทเรดีว่ะ ก็คือฉันฟังจนร้องได้แล้วอะ จงอูดีเวอร์ แฮะ ตายห่า มึง หล่อ โอ้เทเลหล่อมากเลยอะทำตรงเนี้ย โอ้ เออมันต้องแบบนี้ มาแล้ว กูกลัวตัวเองตายมาก โอ้ย ไอ้เหี้ย ชิบหาย ไอ้เหี้ย โอ้ย ตัวร้อนเลยอะ นะ มาแล้วไม่ใช่ อุ้ยจบแล้วเหรอเสียใจอ่ะก็จบแล้ว เออ เออ เก่งมาก หยุดหล่อได้ไหม โอ้โหไอ้เหี้ย ending แบบ กูตายได้ยังอ่ะมึง โอ้ยเหี้ยผมยุ่งหมดแล้ว มึง หล่อมาก ไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าหล่อมากกูพูดคำว่าหล่อมากไปกี่รอบแล้วอะ หล่อมาก โอ้ฉันเครียดกับผู้ชายมึงคือตอนเนี้ยหน้ากูร้อนมาก แล้วหัวใจก็น่าจะเต้นเร็วมากแบบมึง จริงหล่อมากนั่นนะ กูว่ากูต้องดูซ้ำแน่เลยมึงแล้วประเด็นคือพรุ่งนี้ เขาเป็นพฤหัสพรุ่งนี้มี M Countdown แล้วก็ทีมนาได้ benefit ไป M Countdown ด้วยไอ้เหี้ยกูตายแน่กูตายแน่ ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหผมยุ่ง มึง ดี <laughs> ดีมากแบบ <laughs> แบบขอบคุณวิดีโอชูมที่ถ่ายออกมาอย่างชัดโอ้ยจิวหลอกมาเลยเขิน <laughs> ถ่ายออกมาอย่างชัดแบบชัดมาก แบบ จีอุงหยุดหล่อได้ไหมอะ กูกลัวตัวหัวใจวายตายแล้วไม่มีใครมานั่งปรับให้ หล่อเกินนะมึง แล้วประเด็นคือ เดี๋ยวพูดว่าก็คือจะเล่าให้ฟังก็คือกูไม่สามารถเอาเพลง Backdoor แล้วก็จีอุงออกจากหัวได้มา หลายวันแหละแบบตอนไปทำข้อสอบก็คือในหัวเป็นเพลง Backdoor แล้วก็มีหน้าจีอุงแบบ มึงเกินไปอ่ะ กูว่ากูไม่ได้ว่าผู้ชายแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะติ่งผู้ชายเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าคนนี้แบบ หล่อครบ ทุกอย่างแบบ แกจะเป๊ะขนาดนี้ไม่ได้ปะวะ เออเนี่ย เหตุผลทำไมไม่มีผัว ก็ผู้ชายหล่อขนาดนี้ก็จะมีผัวไปทำไมวะ <laughs> กูยังมีตังค์แล้วกูไปหาเขาง่ายกว่า <laughs> นะ ไปละ ไอ้เหี้ยหล่อเกิน โอ้ เปิดแดง โอ้ เดี๋ยวหยุด หยุดทุกการกระทำของพี่จีอุง ว้า เหี้ยเกินอ่ะ ว้า โอ้ 잘했어 มึงพี่จิวแรงมาก โอ้ยเก่งมาก โอ้ยคิวบินแรง โอ้ กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยเกินอ่ะจิโอ เสื้อเปิดมาแล้วไอเด็กบ้า โอ้ 노래 잘해. 와, 뭐야. 와, 미쳤어, 진짜. โหพี่จีอุงไม่ต้องใส่เสื้อแล้วขนาดเนี้ย โอ้ โห แต่เต้นดีจริงนะ โหจีอุงแรงอ่ะ โอ้ยคิวบินก็ดี มึงพี่จิอุงแบบเป๊ะแบบ แรงอะ แมทธิว หนูทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก พี่คะ
너무 멋있어.
โอ้ย ending มาแล้ว น่ารัก โอ้ย มึง หล่อมาก ตายโหง ตายหมด ตายเรียบ
깔끔했다. 너무 잘했다.
어떻게 갑자기 이렇게 프로
와. 무대 체질이네 진짜.
음정이 다 너무 정확하게 듣기 너무 좋아요. 아니, 다 잘했어요. 우리가 어제 피드백했던 거 다 지켜줬어요. 여기 B가 어떻게 나와요? B 안 나와요.
심장이
나오면 안 돼.
안 저도 그랬어요. 심장이 너무 떨려요 지금.
한 것 같아.
어우.
일당을 너무 잘한 것 같아.
내면에
너무 잘한다.
너무 잘해.
내 기분이 좋다. 내 기분이 좋아.
찢었어, 찢었어.
아니 리허설 때보다 훨씬 잘하네.
찢었다 진짜로.
아니 보이즈 플래닛 15세 아니냐며. 근데
เออรายการไม่18บวกนะ
그니까. 왜 튀어 잘해요.
ไอพวกเด็กไม่ดี
끝났어. 말도 안 돼.
โอ้ยหล่ออะ
아, 저 기억이 없어요.
뭐야?
와,
진짜 한 것 같아요.
네.
진짜 잘 버텼다. 진짜 수고했어 다들. 일주 동안 연습 진짜 빡세게 수고했어요. 진짜.
ใจกูแบบ มีลางสังหรณ์ว่าแมทธิวจะได้ที่หนึ่งว่ะ ต้องมาดูกันต่อ จะเปิดออกแบบนี้ไม่ได้ 목 근형이야, 목 근형이야 지금. ใครชนะก็ได้อะณจุดๆเนี้ยกูไม่ใครอะ You and me and cheers. <laughs> 누구야 누구야? 누구야? คิวบินชนะ คิวบินได้ที่หนึ่งเก่งมาก
뭔가 뺏긴 듯한 느낌이 들었었고
ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร
전혀 실감이 안 나고 이게 현실인가 싶어가지고
โอ้ตกใจนะเนี่ย คิวบินชนะแฮะ
사실 저희 팀원 형들이 없었으면은 1등 하기 힘들지 않았을까.
ตกใจอะแต่ตอนนี้ยังใจเต้นไม่หยุดเลยนะ คิวบินของมามี โอเคค่ะ เราจะจบเพียงเท่านี้เพราะว่าหล่อเกินนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งไปแล้วบ๊ายบาย.